อ่าสวัสดีเพื่อนๆ วันนี้เราก็จะมาดูมาทำอันนี้กัน อ่าถั่วกำลังออกยอดแตกยอดขึ้นข้างแล้ว ก็มาช่วยมัน พันนะ จับพัน พันกับตะข่ายพันได้ พันแล้วก็ขึ้นเองทีนี้ ถ้าไม่ช่วยก็ไม่ขึ้น ตะข่ายนี่ค่อนข้างจะขึ้นดี ตะข่ายขึ้นดี เมื่อก่อนใช้ไม้เนาะ
อืม
ไม่ได้เรื่องเลย
ใช้ไม้ไม่ดีหรอกเราต้องมาช่วยมัดอะไรหลายอย่างตะข่ายแค่เราจับพันพันนี่ก็ขึ้นดีแล้วก็ได้ผลผลิตดี ฟักดกดา พันขึ้นเรื่อยๆอืม
กระนุนเดี๋ยวอันหนึ่ง ข้างหลังนู่นสองยอดนู่นนะ
เด่นขึ้นก็ไม่แล้ว
ก็ต้องช่วยมันนะช่วยมัน
คอยพันไปเรื่อยไปเรื่อย
ช่วยมันแล้วมันก็แล้ว
ถ้ามันขึ้นได้แล้วก็โอเค ต้องพันที่ละลงอ่ะ
นี่แหละครับชีวิตเกษตรเนาะก็ต้องดูแลกันอยู่อย่างนี้แหละ
พันลม ถ้า วันไหนลมมันแรงอะไรบ้านก็เลยลกตะขาบ
เดี๋ยว
มันขึ้นได้
เดี๋ยวเราปีหน้าเราน่าจะเริ่มกันได้ว่าประมาณว่าเราจะทำตั้งแต่เริ่มเราจะทำเป็นแบบ ขั้นตอนให้ดูว่า กว่าจะได้เก็บมันยังไงบ้างมีอะไรบ้างใช้ได้ มันเป็นประโยชน์ต่อทุกคนเลยแหละ
สามารถเอาเป็นอาชีพ
เอาไปใช้เอาไปทำได้
หากินได้ มันก็
ไม้พวกนี้ก็จะโละหมดแล้วนี่ไม้เอา จะใช้ไม้ไผ่เป็นไม้เลี้ยง เมื่อก่อนนี้หาหาไม้พวกไม้เลี้ยงไม่ได้ พอเราไปรู้แหล่งแล้วก็ก็จะเปลี่ยนพวกนี้ออกไปซื้อมาทำแล้วมันก็เลยต้อง ต้องรอให้มันแบบเออเอาให้มันคุ้มก่อนค่อยเปลี่ยน ไม้เลี้ยงเยอะไปเจอ มีคนเขาแนะนำไปบอกไปดูโอ้โหเป็นเป็นหมู่บ้านปลูกไม้เลี้ยงเลย อะไรก็ต้องซื้อครับทุกวันนี้อะไรก็ต้อง
ลง
เป็นอะไรก็ต้อง ซื้อเขา
จับช่วยมันหน่อยหน่อย เดี๋ยวต้อง
ไวนะขึ้นไวมาก
มันขึ้นได้แล้วก็ไว้
งามขึ้นไว วันนั้นที่เรามาอัปเดตให้ดูทำรุ่นยังยังไม่ค่อยจะอะไรเลย ยังไม่แตกยอดเลยทำ ผ่านไปประมาณอาทิตย์หนึ่ง อย่างงาม
ตอนนี้เราทำตาเขาอยู่
เราก็จะมี ปุ๋ย คือดินตรงนี้มันก็ไม่ใช่ดินดีอะไรหรอก มีแต่ยาแหวแหวแหวหมู เห็นไหมเนี่ย
เหี่ยวหมู
ก็แหวหมูไง ยาแหวหมูเนี่ยเลย
ก็ที่อื่นเขาเรียกยาอะไรก็ไม่รู้แต่ก็
ไม่รู้กัน
แต่ก็โคราชเรียกยา
โคราชเรียกยาแหวหมูนะ คือมัน คือเราใช้ปุ๋ยขี้งัวบ้างเป็นปุ๋ยที่เราทำเองบ้าง ปุ๋ยเหมือนกัน แล้วเราจะถ่ายให้ดูว่าปุ๋ย คือ เราจะทำปุ๋ย ขายด้วยนั่นแหละ แต่ว่าเป็น เอ่อ เป็นของ ผู้ใหญ่ท่านหนึ่งนะ แต่เราก็ไปช่วยแกทำ แล้วเราก็เอาปุ๋ยมาใช้ คือปุ๋ยตัวเนี้ยมันจะปุ๋ยชีวภาพเนาะ
ชีวภาพทำเองแล้วก็
มันเนี่ยมาใส่ดินตรงเนี้ย ดินมันจะ ไม่เหนียว มันจะร่วนซุย
แต่ตอนนี้มันมันเข้าหนาฝนยามันเลยเยอะ
มันมาฝนมันเลยมัน
หนาฝนยามันเชิงเยอะหน่อยนึง
เดี๋ยวผมปลูกทั้งปีนะเนี่ยปีหนึ่งผมได้สี่ชุดเนี่ย
อืม
เนี่ยชุดที่สี่ หน้า พอถั่วชุดนี้เสร็จก็
ลงแตง
ก็แตงหน้าหนาว
ลงแตงแน่นอน
ช่วงหน้าหน้าเย็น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 น่ะ อากาศเย็นเย็นก็จะลงแตง แตงกวา อ่า ก็จะเปลี่ยนข้างทั้งหมด เปลี่ยนใหม่ แต่ใช้ตะข่ายเหมือนเดิม ตะข่ายนี่ใช้ดีมากเลยบอกว่า คือผม
คุ้ม
สามารถบอกได้เลยว่าดีมาก ดีกว่าไม้ไผ่ ที่เอามาตั้งมาทำเป็นไขว้กันน่ะ ดีกว่าไม้ไผ่เยอะ
อันนี้คุ้มเลย
ตะข่ายจะขึ้นดีมาก ยังไงก็ขึ้น
ฟักกระดกด่า
ฟักดก มัน มันขึ้นแบบพอมันขึ้นได้แล้วมันก็ขึ้นไปเองมันแล้วมันก็จะแตก ยอดเขียวงาม
เราก็ช่วยมันนิดๆหน่อย
ช่วยมันแต่ทีแรกนี่แหละประมาณนี้แหละก็ช่วยมันขึ้นแล้วก็จบ
ๆอืม ช่วยมันนิดหน่อย ตอนนี้มันเชิงหนาฝนอย่ามันเชิงหลายมันทำ ทำยากมันถากไม่ได้มันฟื้นไม่ได้ มัน มันควนดินไม่ค่อยได้ดิน เนี่ยมันแฉะ
เดี๋ยววันวันหน้าเรา เราจะมาคุยกันต่อเรื่องปุ๋ยเรื่องอะไรแล้วก็ค่อยๆคุยกันไป ถ้าใครติดตามก็จะเข้าใจเองว่าอ๋อ เราทำแบบแบบนี้ดีทั้งดิน
กิน
เราทำเราก็ทำชีวภาพแบบเนี่ยถั่วเรา ไม่ไม่แบบถือว่าสารเคมีไม่ไม่แทบไม่มีนะ จะว่าไม่มีเลยมันก็ไม่ใช่ เราไม่ใช่ว่าเราจะเออปลอดเลย เราก็ไม่ได้การันตีขนาดนั้นใช่ไหม
มันก็มีนิดนิดตอนเล็กๆ
มีบ้าง นิดๆหน่อยๆนะประมาณนี้แต่เราไม่อยากจะใช้
เราจะใช้ตอนที่เนี่ย ตอนที่ยังไม่เป็นฝัก
เราไม่อยากจะใช้เราก็กินเองของเราด้วย ขายด้วย อ่าวันนี้ก็ เอาแค่นี้ก่อนครับทุกคนเดี๋ยว รอดูออกออกดอกค่อยมาว่ากันใหม่ โอเคครับ